สำหรับโครงการนี้คือพี่พอพี่เห็นชื่อโครงการเนาะเป็นการบ่มเพาะผู้ประกอบการ พี่ก็รู้สึกว่า ดีมาก
เด็กๆเนี่ยที่อยู่ในโครงการ วาย อี พี ถูกต้องไหมคะ เขาจะเรียนรู้เขาเรียกว่าบ่มเพาะการเป็นผู้ประกอบการตั้งแต่ตอนที่ยังเรียนอยู่
เป็นส่วนร่วมที่ให้น้องๆได้มีความรู้ความสามารถในการที่จะไปประกอบอาชีพ
เรามีคอนเซปต์แบรนด์คือ Innovative Eco-Friendly Design หรือเรียกว่าเป็นนวัตกรรมลดโลกร้อน
เราจะมีวันหมดอายุแปะข้างกล่องบอกให้ว่าขนมชนิดไหนอายุหมดอายุวันไหนหลังจากเราผลิตเสร็จ
นะก็ต้องฝากน้องๆไว้เนี่ยค่ะ คนรุ่นใหม่แหละนะลูกนะค่ะ
รู้สึกดีจังเลย รู้สึกแบบ รู้สึกย้อนกลับไปนึกถึงตัวเองตอนที่เป็นนักศึกษา ว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราได้ลองทำอะไรอย่างเงี้ยตอนที่เราเรียนอะได้เป็นผู้ประกอบการจริงๆอะมันคงไม่เกิดปัญหาที่แบบน้องๆนักศึกษาหลาย ๆ คนอะจบไปแล้วก็ทำงานไม่ตรงสาย
มีความยินดีมากๆ แล้วก็ดีใจที่ได้มีส่วนร่วมครั้งนี้ค่ะ